สวัสดีครับผมอยู่กับผมปลาหมึกซังแล้วก็แขกรับเชิญพิเศษของเรา คุณพีหรือจะให้เรียกเขาชื่ออะไรนะ
ชายชอยครับ
ชายช้อย
ครับ
โอ้โห เอาเรียกคุณพีดีกว่าเรียกคุณพีดีกว่ามันดูง่ายดิ <laughs> โอเคเราอยู่กับคลิปคุยหลังดู คุยหลังดู Gundam GQuuuuuuX หรือ Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX อันนี้ต้องถามก่อนว่า คุณพีรู้จัก UC มากแค่ไหนครับผม
คือผมเป็นคนที่แบบดูกันดั้มไม่กี่เรื่องก็ อาจจะไม่ค่อยรู้ว่า UC คืออะไร
UC ก็คือ จักรวาลที่ ดำเนินต่อที่แบบเหมือนหนังมาเวลแล้วกันให้พูดง่ายๆถ้าพูดเดี๋ยวจะยาวมันจะยาว เดี๋ยวมันจะไม่จบ
อื ม
<laughs> โอเค เอาเท่าที่เรารู้ว่าตอนนี้เรารู้สึกว่า GQuuuuuuX อะมันไม่ได้ต่อกับ UC ไหนเลยแต่ปีที่ว่ามันอยู่แน่ๆอาจจะนะน่าจะเป็น UC 100หรือ85นี่แหละ ระหว่างสองช่วงเวลาเนี้ยซึ่งช่วงเวลาสองช่วงเวลาเนี้ยมันจะมี ยูนิคอร์น ใช่ไหมยูนิคอร์น
ใช่ใช่
ถ้าจะไม่ผิดนะ กับฮาซเว ฮาซเวนี่คุณพีน่าจะยังไม่ได้ดู
อืมยัง
แต่ว่า จากที่ว่าเห็นมาแว่วๆว่าเหมือนจะเอาตัวละครจากเซตากับดับเบิลเซตาอันนี้คุณพีได้ดูปะ
ผมยังไม่ได้ดูครับ
ผมก็ไม่ได้ดูว่าผมรู้สึกว่าผมตาม079แล้วผมไม่ไหววะ ผมดูไม่ไหวแล้วดูไปดูชาเคาน์เตอร์แล้วไปดูไฮโซเวอะ เอาให้ดูไฮโซเวรู้เรื่องไง แต่ ไม่ไหวเหมือนกัน อืม แต่ว่าจีควากอะเป็นฝีมือการกำกับของ ฮิเดกิอันโนะใช่ไหมเออคนที่ทำอีวาแหละ
ผม
ลายเส้นเขาชัดมาก
ชัดเจนครับการออกแบบนี่ก็รู้เลยครับ
เว็บแรกอะที่ผมเห็น spoil ผ่านๆอะ ไอ78ทำไมเราหน้าตาเหมือนอีวาจังวะ <laughs> หุ่นกันหุ่นก็เหมือน เออ แต่ว่า มันก็นะมันก็ยังมีตัวละครเก่าๆที่เรามาเห็นแล้วก็มีการ redesign ตัวละครบางตัวที่ บางทีผมก็จำหน้ามันไม่ได้เหมือนกันว่ามันคือใครด้วยซ้ำอะ อ่าถ้าถ้าที่เห็นได้ที่เราได้ดูกันอะตอนที่1 ถึง 3อะคุณจำลุงหัวฟ้าฟ้าได้ปะ
โอ้
เออ หน้าคนละเบ้าหน้ากันเลยนะแบบแต่เดี๋ยวค่อยแปะภาพไปดูหน้า โคตรแก่แล้วพอจีควักอะยังหนุ่มเลยคุณ
เออ คือผมไปรู้จักตัวละครนั้นเนี่ยผมดูผมก็ โอ้
เออแต่ผมเห็นใน
ผมเพิ่งรู้เนี่ย
ผมมันมาจาก7079เหมือนกัน อ่าแต่ว่าแบบแต่
อืม
GQuuuuuuX ที่จะนำเสนอน่าจะนำเสนอ New Type มากกว่าที่จะลง รายละเอียดของพวกไอ้พวกนี้มากกว่าผมคิดว่านะ
ผมว่าไง
จริงๆอะจากหนึ่งในสามตอนที่ดูมาแล้วว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรให้ไปดูหูหวาหรือน่าติดตามต่อขนาดนั้นนะถ้าแบบส่วนตัวแล้วไม่ได้อินกับบัตร UC อะ เออ
อืม
แต่ว่าถามว่าดูต่อไหม
ดู
ดู ผมก็ดูแต่เพราะว่ามันต้องรอช่วง peak อะว่า
อืม
มันสรุปได้ไหมแต่ว่า เฮ้ย ถ้าคุณเล่นเกม G Gen อะคุณจะรู้ว่า G ควากอะโหดมากเลยนะ ขวานนี่สับทีเดียวแตกเลยอะ ขวานนี่แบบน้องน้องถือขวานไล่แล้วในกลุ่มอะ อืม ลองโหลดดูฮะ GQuuuuuuX อะ เอาจริงๆผมอยากจะพูดประเด็นนี้มาสักพักแล้วว่าGQuuuuuuX อะมันนำเสนอของ New Type มากกว่า story อื่นๆที่แบบมันจะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นละกัน เพราะว่าจากที่เห็นกันมาผมเห็นว่า ตั้งแต่ตอนแรกตอนที่สองเลยละกันว่า มันบอกว่า ชาเป็น New Type ตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหม
ใช่
ทีเนี้ยมันก็เลยเกิดคำถามว่า แล้วการนำเสนอของ GQuuuuuuX อะมันจะนำเสนอแบบไหนต่อ ระหว่าง ซีออง สนับสนุนให้มี clan battle กับที่ว่าจะเริ่มเข้าการเมืองหนักๆบัตร UC ต่อ คุณคิดว่าไง
ผมว่า เรื่องมันอะน่าจะเกี่ยวกับพวกการเมืองสงครามแล้วก็ มีการ battle แบบ ผมประมาณนี้นะ
อืม
ที่ผมคิด
เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ทำหุ่นมาใหม่ เอามาจับกันดั้มแต่ว่าคนขับเป็น New Type แต่เสือกเปิดระบบไม่ได้ อันนี้ก็งงเหมือนกันว่าทำให้ใครขับ อันนี้จริงๆเหมือนว่าเป็นพล็อตที่ยังรอเฉลยอยู่ใช่ไหม
อืม
เพราะว่าสังเกตตอนที่สามอะ ที่สองที่สาม มาชูขึ้นไปขับพร้อมกับฮาโล ฮาโลนี่ก็มีประเด็นเหมือนกันว่า อาจจะเป็นเกี่ยวกับข้องกับอามูโรหรือเปล่าอันนี้คุณพิวจักอามูโรเลยใช่ไหม ว่า
รู้จักครับ
เอออาจจะเกี่ยว
เขาคือตำนาน
อาจจะเกี่ยวข้องกับอามูโรเลยหรือเปล่าอะไรพวกนี้แต่ผมว่าน่าจะยัง ไม่ได้นะเออน่าจะยังไม่ได้เพราะว่า มันก็มีหลายประเด็นที่รอ แต่ว่ากันดั้มอะ มีแน่ๆ ผีอะ ใช่ไหม ผีชาผีชาอยู่ใน cockpit อะ
อยู่แล้ว
ถ้าได้ดู narrative กันดั้มอะจะรู้ว่าผีในกันดั้มมีจริงนะครับ เมื่อกี้
กันต้องมีผีด้วย
เมื่อกี้นี้ก็เพิ่งโดนผีกันดั้มหลอกนะฮะว่ากะจะพูดเรื่องผีกันดั้มนี่ แหมพูดถึงยูนิคอร์นปุ๊บ ไมค์ดับฟังดับหมดเลย เมื่อกี้ต้องมานั่งอัดใหม่กัน <laughs> ของเจ้าที่เขาแรงฮะอย่าไปเล่นบ่อยนะทีบนี่โหแรงมากผีลิต้า
จริงๆครับ
แล้วก็ มันก็น่าจะมี ที่ประเด็นอะมันก็ยัง เหตุการณ์ที่ว่าสงครามหนึ่งปีอะมันเกิดอะไรขึ้นมากด้วยแหละเออตอนนี้ยังรอเฉลยกันสักพักหนึ่งว่าเหมือนเรื่องมันจะเริ่มชง มาตรงนี้หน่อย แต่ก็ไม่เยอะ อืมถ้าเป็นช่วงนั้นจะเป็นตอนที่สองมั้งใช่ปะที่ว่ามันยิงมันมีระเหตุระเบิดอะไรสักอย่างอะที่ว่าเป็นอะไรแล้ว ที่เป็นสีชมพูชมพูอะแล้วชาแม่งหายไปช่วงนั้นอะ
โอ้
เออ แต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องมันจะเล่าตรงนั้นต่อหรือเปล่าอะทรงในสงครามต่างปีหรือว่ามันจะเรื่องว่าเออช่างแม่งแล้วกันก็เอาที่มึงรู้ว่าซีอองชนะสงครามไปแล้วอะ แล้วก็ไม่ต้องสนใจแล้วหรือว่าจะไปที่โฟกัส clan battle อย่างเดียวแล้วก็ซีอองเป็น ผู้สนับสนุน clan battle อะไรก็ว่ากันไป เออ มันก็มีสองแบบหลายๆประเด็นแหละที่อยากจะแบบ คันปากแต่ว่ากลัวกลัวว่า ผิดแล้วมันหัวเราจะหลุดนะฮะ หัวเราจะหลุดนะเพราะว่ามั่ว แต่ว่า แต่ผมรู้สึกว่าเออเรื่องอะแรกๆน่าจะสดใสนะแต่หลังๆน่าจะ Deep Dark Fantasy ใช่ไหม คุณคิดผม
มันอาจจะมี dark ผมว่ามันก็อาจจะมี dark ก็ได้
อ่า
อาจจะมี dark อะอาจจะ dark ไม่รู้ขนาดไหนอะก็ดูไปเรื่อยๆตอนนี้มันก็สดใสอยู่
อืม ยังสดใสอยู่ แต่ไอ้เนี้ยผมชอบตรง จุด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 หนึ่งที่ว่าเป็น clan battle กันแล้วก็ดีไซน์หุ่นอะ เอาจริงๆผมไม่ชอบแค่ดีไซน์หุ่นตัวเดียวเลยคือ RX 78ตัวเดียวเลยนะผมไม่ชอบ เบ้าหน้ามันเฉยๆนอกนั้นผมโอเคหมดเลยนะ
แล้วผมอะผมก็มันก็เท่แหละแต่ เข้าใจว่าแบบ คนที่แบบว่าเคยดูผมดูกันได้มาแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ชินไหมมันก็ไม่ชินเพราะว่าลายเส้นมันอะไรเปลี่ยนใหม่หมด
อืม
แล้วผมชอบดีไซน์แบบ จีฟ้านะแล้วผมมันดูล้ำสมัยแล้วก็สวยงาม งามมากครับ
แต่ว่าลายเส้นอะมันเหมือนอะไรเนี้ยเหมือนการ์ตูนฝรั่ง แล้วมันก็แบบ ให้ความเป็นอะไรเนี่ยอะไรอะ เอ่อฝรั่งฝรั่งญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยๆอะ มันไม่ได้ฝรั่งจ๋าแต่มันก็มีความเป็นญี่ปุ่นอยู่แต่ดูโอเคอยู่
อืม
ลายเส้นดูโอเคอยู่ดีไซน์ตัวละครก็มาชูก็ดูดีอะ มีมีมเยอะอยู่เด็กน้องก็มีมีมเยอะอยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ แล้วก็ การใช้แสงสีเนี่ยผมว่าโอเคอยู่นะ
อืม
ในช่วงอะไรนะ
กับผม
อ่าว่าว่าต่อเลยต่อเลยต่อเลย
โอเค
ในช่วงที่ว่ามันอะไรนะเข้า battle กระดัมแดงกับจีควากอะด้วยกันอะ ที่ว่ามาชูเขาจะเอาอะไรนะ เขาควบคุมหุ่นไม่ได้ใช่ไหมแล้วมันจะมีแสงสีอะไรของไอ้ของคนขับกระดัมแดงอะ
อืม
เออ แต่ผมว่าตรงนั้นอะมันทำสวยนะแล้วก็เสียงคลาสสิกอะอย่างเสียงตึ้งๆของนิวไทยอะ มันดังขึ้นมา
เออ
เออตรงตรงนั้นอะไม่งคลาสสิกแล้วแบบรู้สึกแก่ขึ้นมาทันทีเลยเว้ย
ใช่ อืม
อันนี้คุณพีอะคุณคุณพีก็น่าจะแบบเคยได้ยินประจำแล้วไอ้เสียงจึ้งๆเนี่ยแหละ
อืม
มีแบบ มีสิ่งที่ชอบอีกไหมฮะ
รู้สึกผมก็ชอบแบบดีไซน์เออบางตัวละครครับ เช่นตัวเอกเนี่ยผมก็ชอบอยู่แล้วก็ แต่ว่าลายเส้นก็นั่นแหละก็แต่ผมก็ สวยอยู่นะครับ ตัวละครมันก็ น่าจะเป็นพวก ใบประมาณใบมัธยมอะ ประมาณนั้นที่ผมคิดนะ
อืมก็น่าจะช่วงเรียนแหละแต่แต่น้องน้อง น้องที่ว่าอะไรนะเด็กพาร์ทไทม์ไม่ไม่น่าจะใช่นะเออเด็กเด็กพาร์ทไทม์ที่ว่า เอาอะไรนะที่ไอเหมือน อ่ามันเรียกอะไรวะ ที่แม่งเอาไปใส่หุ่นให้หุ่นสู้ได้ทุกอย่างนี่แหละ เอออันนั้นน่ะเด็กเด็กพาร์ทไทม์ แล้วก็ ด้วยความนานาจิตตังเลยมันมันก็ ประเด็นมันก็จะถือว่าน้อยที่จะให้มามาคุยแหละแต่ว่า เราก็อยากคุยนะฮะเพราะว่า ผมเหงาไม่มีเพื่อนคุย อะ มันก็ ดีไซน์อะหุ่นผมว่ามันโอเคแหละแต่ว่า ตรงที่ว่า มันดูเป็นอีวาก็ลายเส้นอันโนแหละมันก็ดูอีวาแต่ว่าผมก็ยังคิดไม่ออกว่าทำไม เขาถึงเลือกใช้ UC อะมาเป็นแบบ อ่า UC มาเป็นแบบลายเส้นหลักว่ามาประมาณว่าแบบยังไงอะ มาเล่าแบบใหม่ว่าซีอองชนะสงครามแล้วเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออผมยังไม่ได้อินขนาดนั้นเพราะว่า UC เนี่ย ผมว่ามันเข้าใจยากไปนิดนึงแล้วก็ผมอะดู 0079 แต่ว่าเป็น movie สาม สามสามตอน แล้วก็ไปดูชาเคาน์เตอร์แล้วก็ไปดูฮัสเวย์ แล้วก็ดูยูนิคอร์น แล้วก็นาราทีฟบ้างป่าปลาย คือตั้งดูตั้งแต่ดู UC ทั้งหมดอะ มันจะมีความแบบ อีหยังวะหน่อยๆแล้วก็ อะไรอะ มันเก่าแล้วด้วยแล้วก็ด้วยบริบทต่างๆอะมันอาจจะยังไม่เข้าเออถ้าเทียบกับซีรีส์อื่นนะไม่ว่าจะเป็น แม่มดอะเออแม่มดนี่คือเราแบบตัดสินได้เลยว่าสามตอนแรกนี่คือ เอ้ยดูต่อนะหรือว่า drop ไปเลยก็ได้
อืม
อย่างคุณพีอะ
ส่วนตัวภาพไปมดนี่ผมแบบชอบมากครับ
ดีไซน์หุ่นดีไซน์ดีไซน์หุ่นก็ดีใช่ไหม
ชอบชอบ ดีดีแล้วผมว่าเรื่องนั้นก็ดีอยู่
ถ้าไม่ดีจริงคุณพีไม่จัดหรอกคาเกตอะ
เออผมจัดอะ
จัด
นะครับผมจัดมา ผมดูไม่กี่อยู่ไม่กี่ภาคหรอก
แล้วก็ ไอรอนบัตที่ผมดูแค่ซีซั่นแรกนะไอรอนบัตก็เลยรู้สึกมันก็น่าดูแหละคือเปิดเรื่องมามันก็สักสามสี่ตอนแรกอะมันโอเคเลยแต่ตอนเนี้ย
อืม
จีควาผมว่ามันยังมีปัญหาที่ว่า เออมันยังมันยังจูน มันจูนเด็กหนวดติดนะแต่ว่ามันยังจูนเด็กใหม่ไม่ติดนะ
อืม
ส่วนตัวแล้วอะผมไปยังพอถามความเห็นคุณพีคุณพีไม่ได้ดูอยู่สี่มันยังจูนคุณพีไม่ค่อยติดแต่ถามว่าคุณพีดูต่อไหมก็คงจะดูต่อแหละเออถามมาแล้ว เมื่อกี้ดี
ผมก็ติดตามเรื่อยๆแล้วกัน
อืม ก็มันก็ มีภาคไทยด้วยแล้วก็อะไรเนาะ ภาคไทยก็แทบ ชนกันเลยเออดูพรามวิดีโอฮะ แต่ว่า ผมอะผมได้ดูSEED Freedom มา เทคโนโลยีอะหุ่นเขาอะ ยังถือว่า ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมากไม่เปลี่ยนมากแต่ถ้าในฉากมืดๆอะมันดูสวยนะ
อืม
แต่ถ้าฉากสว่างๆอะคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรนะสามมิติ ไม่ได้วาดไม่มันไม่ได้เหมือนไม่ได้
อืม
smooth ขนาดนั้นอะเออ
อืม
ภาคแม่มดอะผมว่าเป็นภาคที่ทำออกมาได้ดีสุดแล้วในหุ่นหุ่นดู smooth ส่วนตัวนะ ผมว่าหุ่นมันดู smooth แล้วก็เนื้อเรื่องมันก็จะสั้นไปหน่อยแต่ว่า อืม ผมยังไม่ได้เช็คว่า GQuuuuuuX อะมันมีกี่ตอน อันนี้ต้องไปรอเช็คทีหลังอีกทีหนึ่งว่า GQuuuuuuX จะมีกี่ตอน แต่ดูทรงแล้วอะน่าจะไม่ใช่น่าจะไม่ใช่12ตอนหรอก เพราะว่าเรื่อง ดำเนินช้าขนาดเนี้ยใช่ไหม แล้วก็ ยังมีอะไรนะ ผมยังอยากเห็นหุ่นใหม่ยังอยากเห็นหุ่นใหม่อีกในอนาคตแล้วกัน
ใช่ใช่
ยังอยากเห็น
ผมว่า ผมว่าในเรื่องอะมันก็จะเล่นมันจะอาจจะเน้นเป็นที่แคนแบทเทิล เพราะว่า รู้สึกว่า ในเรื่องอะแคนแบทเทิลเป็นแบบว่าเป็นสิ่งที่ยังผิดกฎหมายอยู่
แต่ก็เห็นว่าบอกว่ามัน concept ทีแรกไง concept ว่า clan battle แบบ เออสู้สู้ใต้ดินอะไรเหมือนอะไรนะ ชกมวยอะกีฬาชกมวยอะไปสู้กันใครตัดหัวก่อนคนนั้นชนะแต่แต่ถ้าไม่เอานะแบบ
อืม
อะไรนะ Deep Dark Fantasy ก็ไม่ไหวนะ แรกแรกๆสดใสหลังๆ Deep Dark Fantasy นี่ก็ไม่ไหว แต่แต่ดูจากผลงานเก่าๆเขาแล้วอะมันก็จะไม่ได้แบบขนาดนั้นแล้วก็ UC ก็ คงผมว่าคงมีอะไรให้เล่นอีกเยอะอะ ตอนเนี้ย
อืม
แถมมีอะไรให้เล่าอีกเยอะแถมน่าจะดูแล้วอะถ้าสมมติทำออกมาขาย spin-off ก็น่าจะขายได้อีกแหละ เออ ใช่ไหม
ใช่
ต่อที่ตอนนี้เรารู้อะเอาที่เรารู้ก่อนแล้วว่าตอนนี้สหพันธ์อะยอมแพ้ แล้วส่วนใหญ่อะก็ไปอยู่ Side Six หรือ Side หก ที่แยกเป็นเอกเทศ เออ แล้วตอนนี้ก็ GQuuuuuuX อะจะไปอยู่ Side Six ไปลง clan battle ประมาณนี้
อืม
ลง clan battle อยู่แล้วก็ ตัดจบไปเลย อ้อ อันนี้ผมแม่งโคตรอยากพูดเลย ผมอะโคตรอารมณ์เสียเลยตอนดู GQuuuuuuX ตอนที่สามอะ ผมอะยังลุ้นว่าใครจะเป็นคนขับกันดั้มแดง ใช่ไหมตอนที่สองมันยังไม่เฉลย
ใช่
ทีเนี้ย ไอเกมอะเกมใหม่ที่มันออกมา อีเวนต์มันอะมันแจกหุ่นฟรีซึ่งเป็นกันดั้มแดง
อืม
แต่
ใช่
แม่งเอาคนภาพคนขับมาด้วย โอ้ยโดนแบบ spoil หุ่นคนขับมันอาจจะไม่มันไม่ได้หนักนะแต่แบบโคตรเสียลมณ์อะตอนสามมันยังไม่ฉายมั้ง ตอนนั้นอะ เอาจริงๆอะผมไม่ได้ไปดูในโรงเลยไง คือไม่รู้ว่าจาก สามตอนอะมันถูกตัดมันเอามาจากโรงเลยนะ คุณพีรู้ปะ
อืม
มันเอามาจากในโรงอะเท่าที่เห็นมาเออ มันเอามาจากในหนังโรงเลย ก็คือคนที่ได้ดูก่อนเขาก็เออนั่นแหละเขาก็รู้ไงแต่เราไม่ได้ดูก่อนเราก็ไม่รู้ดิ ปะโถ
อืม
ส่วนตัวก็ มันยังมีอะไรให้คุยเยอะแล้วก็ ตอนนี้ มันก็ รอติดตามต่อไปว่าสรุปแล้ว ชาเนี่ย เป็นผีนิวไทหรือว่ามาแค่จิต เออ มาแค่จิตแต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะกลายเป็นผีนิวไทเพราะว่า จากที่ อะไรนะ ชื่อชินไหมชื่อชินไหมน้องหัวม่วงๆแต่จำชื่อไม่ได้หรอกน่าชื่อชินแหละ เขาบอกว่า กันดั้มบอกให้ทำอย่างนั้นกันดั้มบอกให้ทำอย่างนี้
อืม
คุณรู้ไหมผมนึกถึงอะไรอะ
ไอผม อืม
ผมนึกถึงอันเนี้ยดับเบิลโออะฉันคือกันดั้มอะ ฉันคือกันดั้มอะแล้วแบบ อ๋อกันดั้มบอกให้ฉันทำอย่างนั้นกันดั้มบอกให้ฉันทำอย่างนี้อะ โอ้น่าจะหา
โอ้ ผมรู้ชื่อแล้วน่าจะชื่อไอเด็ก คนนั้นน่าจะชื่อว่าชิวจิอิโตะ
เออชูจิชูจิไม่ใช่ชินแหม ชินชินนี่จากอีวาด้วยว่ะ เออชุนจิเออ นั่นแหละที่แรกก็นึกว่าผู้หญิงไงตัวผู้เนี่ยว่ะ ตัวผู้ตัวผู้ ก็ อันจริงอะมาชูกับชุนจิใช่ไหม ก็ที่สามตอนที่เห็นมาทั้งหมดแล้วอะ เอออยู่ท้ายคู่ครับสรุปง่ายๆคือเป็นอยู่ท้ายคู่ เพราะว่า ก็เห็นเห็นกันอยู่ตัวละครที่ไหนได้มันจะมีเสียงฟลิงเวลาบังคับหุ่นมั้งอะ ใช่ไหม
อืมผมมาคิดอยู่ว่าเออมัน ผมก็ยังคิดอยู่ว่ามันเร็วไปหรือเปล่าหรือก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ผมว่ามันยังเร็ว มันก็ไม่ได้เร็วแต่ก็มันจังหวะจับโคนอะมันยังไม่ได้แล้วก็ จริงๆแล้วอะส่วนถ้าจะทำแบบเหมือน UC จริงๆอะมันก็น่าจะเล่าอดีตให้สักหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า รู้สึกว่าเหมือนมันยังเป็นความลับอยู่เยอะแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะได้ดูหรือเปล่าอะ เออเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ ชาก็ กลายเป็นผี อัมโบโรก็ อยู่หรือเป็นตายหรือเปล่าก็ไม่รู้มีตัวตนหรือเปล่าแต่พ่ออามูโรอยู่ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดอะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีพ่ออามูโรอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าสรุปแล้วอามูโร
อืม
อยู่หรือเปล่าเออแล้วก็ตัวละครเก่าๆไม่ว่าจะเป็นไบรท์อะไรพวกเนี้ย จะกลับมาไหมเออ มันก็มีให้หลายหลายมุมแล้วก็หลาย หลายทฤษฎีเพราะว่า มันก็เพิ่งสามตอนแรกแล้วก็ ระยะเวลาที่มันเอามาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะพอ สักเท่าไหร่ กับการที่ว่า ปฏิปต่อเรื่องราวที่มันเยอะขนาดนี้เพราะว่า นะ UC อะคุณ
อืม
ทุกวันนี้ผมก็ยังดู UC ไม่ครบเลยไอ้ดับเบิลเซต้ากับเซต้าอะไรนั่นน่ะ ดูอยู่ไม่กี่เรื่องเองอะเอาแบบดูแค่รู้เรื่องก็มี079แหละ079ก็ ดูไม่ครบด้วย เออดูไม่ครบ ก็มีอะไรอีกไหมคุณมีอะไรปะ มีอะไรแบบมีอะไรต่อไหม เพราะช่วงนี้ผมรู้ตันๆหน่อยๆน่าจะหมดแล้วมั้งใช่ไหมคุณพี ใช่ไหม น่า
น่าจะประมาณนี้
เออน่าจะประมาณนี้แหละส่วนตัวก็น่าจะไม่มีอะไรให้พูดถึงละ เออ อันนี้ก็ก่อนผมว่าจะไปละ ก่อนจะไปเนี่ย มีช่องไหมฮะมีฝากช่องช่องทาง ติดตามไหมฮะ
อืมมีครับ
ชื่อช่องชื่ออะไรครับผม
ใช้ช้อยครับ
อ่าช้อย โอ้เดี๋ยวผมแปะใน description ให้แล้วกัน
แต่ผมก็ไม่ได้ทำนานแล้วก็เออกำลังคิดอยู่ว่าจะกลับมาทำหรือเปล่า ยังคิดอยู่
อันนี้แฟกต์นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนหลอกคุณพีให้ซื้อกันดั้มเบเกอร์ที่ราคาเกือบ 2,000 เพราะว่าผมเหงานะ หลอกหลอกป้ายยาเขาไปซื้อสุดท้ายก็เล่นอยู่ประมาณ3 วันแล้วก็เททิ้ง
อืมแต่ผมว่าเล่นนานกว่าเขาอีก
<laughs> เททิ้ง ฮ่า ไอ้ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เท หลอกหลอกให้หลอกให้เขาเสียตังค์ประมาณ2,000ที่เขาว่า คันฮันเตอร์เอ้ยมันฮันสองอะมันใกล้จะออกใช่ไหมก็เลยหลอกเขาเสียตังค์
ใช่ใช่ เสียให้กันนำก่อน
เสียก็ได้มาแล้วเกมมันอย่างแย่เลยอะทำเกมเหมือนคนขี้เกียจอะ
อืม
อืม อะก็ประมาณนี้แล้วก็ฝากติดตามผลงานในอนาคตด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่มีจะแดกแล้วนะครับ ก็ฝากด้วย แล้วเจอกันครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม